วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องไมโครโฟน ซึ่งมันก็มีหลากหลาย แต่วันนี้เราจะมาคุยกันอยู่ในส่วนของไมโครโฟนตัวรุ่นเก่าๆแล้วกันนะครับ เมื่อก่อนนะครับผมใช้เจ้าเป็นตัว Boya รุ่นอะไรผมจำไม่ได้แล้วนะ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยนะครับตอนตอนที่ซื้อเนี่ยมันเป็นมันเป็นหนึ่งตัวรับ มันเป็นหนึ่งตัวรับแล้วก็หนึ่งตัวส่งเออสองตัวส่ง ครับมันเป็นชุด combo ของมันนะครับ มีอุปกรณ์มาครบครัน ตัวนี้ซื้อมาประมาณหมื่นนิดๆนะครับหมื่นนิดๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมไปดูนะครับในเว็บไซต์เนี่ยเหลือประมาณ สามพัน กว่าบาท แล้วคุณภาพเสียงเนี่ยก็ดีพอสมควรเลยนะครับ ดีใช้ได้เลยทีเดียวแหละ แล้วก็ในเรื่องเสียงรบกวนเนี่ยตอนนี้ผมใช้ไมค์นะครับ ตอนนี้ผมใช้ไมค์ที่มันติดอยู่กับกล้อง mirrorless เลย ก็เน้นความดังนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า แล้วก็เปิดพัดลม เปิดพัดลมอยู่ด้วย ก็คลิปนี้จะไม่มีการแต่งเสียงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังกันดูว่า เอ๊ะมันมันเป็นยังไงกัน นี่คือเสียงนะครับที่มาจากตัวกล้องเลยนะครับ เป็นไมค์ติดหัวกล้องเลย เป็นไมค์ติดกล้องเลย เดี๋ยวผมจะมาใช้ไมค์ตัวนี้มาทดสอบให้ดูนะครับ เสียงใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ระยะในการใช้เนี่ยก็ไกลพอสมควรเลย ตัวที่ผมซื้อมาตัวนี้มันรู้สึกว่ามันจะมีมีในส่วนของตาของกสทช โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้ผมก็ต่อต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้ แล้วก็มี receiver ผมติดไว้อยู่ที่ที่ตัวกล้อง ตัวนี้คือตัวส่ง ตัวนี้ก็คือตัวรับ ตัวนี้เซตเป็นในรูปแบบของ mono อยู่ที่ ยี่สิบแปด ตรงนี้อยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับ volume ยี่สิบแปด แล้วก็ Channel นะครับ Channel ที่ สิบเจ็ด ก็เสียงเป็นยังไงนะครับ ใช้ได้ดีพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าผมใช้เจ้าตัวอ่าอยู่ข้างล่าง ซื้อตัวมันมีตัวหนึ่งซึ่งมันเป็นแบบไมค์ wireless มันไม่ต้องใช้อะไรฮะไมค์ตัวเล็กกระทัดรัดหนีบหนีบคอเสื้อตัวเนี้ยมันก็ดีแต่ทีนี้เนื่องจากว่ามันเป็นแบบมันติดกับตัวมาเวลาผมเสียบกล้องนะครับมันติดไอ้ตัวตัวจอ flip มา มันก็เลยใช้ไม่สะดวกเพราะว่าผมจะมองไม่เห็นหน้าจอเวลาใช้งาน ก็เลยไปหยิบตัวนี้มาใช้ ผลปรากฏว่าตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ สิบ กว่าปี ตอนนี้เหลือ สามพัน กว่าบาท เป็น combo ครบเซ็ตก็ไปซื้อได้ซื้อหาใช้ได้นะครับ เป็นไมค์ที่พอดีพอสมควรเลยนะครับ แต่เกิดถ้าเกิดเราเราใช้ไมค์แบบติดหัวกล้องธรรมดาอย่างที่เรารู้กันนะเนาะมันก็จะเขาเรียกอะไรฮะเราอยู่ไกลเสียงก็จะเบาใช่ไหมครับคุณภาพเสียงมันก็จะไม่ไม่โอเคเท่าไหร่ แต่เราอยู่ไกลกล้องเนี่ยนะครับยังไงคุณภาพเสียงก็เท่าเดิมเพราะไมค์มันติดอยู่ที่ตัวเราเห็นไหมผมขยับมาตอนนี้นะครับเสียงก็ยังเท่าเดิม ผมขยับมาใกล้กล้องตรงนี้เสียงก็ยังเท่าเดิม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไมค์ติดกล้องเนาะติดหัวกล้องเนี่ยก็ต้องเราก็ต้องอยู่ประจำที่แหละระยะหวังผลที่หวังผลใช้ได้ก็คืออยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เซนถึง หนึ่ง เมตรนะครับหนึ่งเมตรเนี่ยสูงสุดและอย่าให้ไปเกินนั้น นี่ก็คือเสียงนะที่มันได้จากตัวเจ้าไมค์ตัวนี้ไมค์ตัวนี้ติดหัวกล้องเป็นยังไง ใช้ได้ไหมแต่ก็อาจจะเทอะทะไปนิดนึงนะก็ต้องแลกกันแลกกันกับคุณภาพเสียงที่ดีแล้วส่งรับส่งได้ไกล ยังไม่ได้ test ว่ามันไกลประมาณขนาดเดี๋ยวก็ค่อยไปว่ากัน ก็คือเป็นตัวที่ใช้อยู่นะครับก็เอามาพยายามที่จะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักว่าเออรุ่นเก่าคุณภาพเสียงก็ดี แต่ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานบางอย่าง อาจจะสู้รุ่นใหม่ ๆ ไม่ได้ อาจจะสู้รุ่นใหม่ ๆ ไม่ได้ แต่ผมมองว่าคุณภาพแบบครบครัน ถ้าเกิดว่าเป็นคุณภาพขนาดนี้ ถ้าไปอยู่ใน ในตัวรุ่นใหม่ๆนะครับ มันก็อัปเดตเป็นเป็นหลายหมื่นแล้ว ก็ลองดูนะครับ มันจะมากับเคสชาร์จแบบนี้เลยนะ ดูแข็งแรงก็บึกบึนดีด้วย ข้างในก็จะมีขั้วต่อแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ ด้วยนะครับ แล้วก็มี transmitter ให้ สอง ตัวนะครับ หนึ่ง แล้วก็ สอง ตัวนี้ใช้งานอยู่ ซึ่งข้อดีข้อหนึ่งก็คือว่ามันใช้เป็นตัวถ่าน เอ เอ สอง ก้อน เราสามารถซื้อถ่านแบบชาร์จได้ ชาร์จไปไว้หน้างานเลยครับ และพอมันหมดแล้วเนี่ย เราก็แค่เปลี่ยนไม่เสียเวลา หรือแบบถ้าเกิดมันหมดจริงๆเลยเนี่ย เราก็สามารถไปซื้อถ่านแบบ เอ เอ เนี่ยมาใส่ได้นะครับ ตามร้านขายของชำทั่วไปเนี่ยมีขายแน่นอน นี่คือข้อดีของมันทั้งแบบตัวรับและตัวส่งเลยนะครับ ใช้ถาดช่องใส่ถ่านแบบนี้เป็นไงครับ นี่แหละครับคือข้อดีของมันอีกข้อหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบรุ่นใหม่ๆ มันก็จะเป็นแบตเตอรี่แบบ built-in พอหมดแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปชาร์จ ไปชาร์จในไหนครับ บางทีเราก็ต้องเสียบชาร์จ หรือบางบางรุ่นรุ่นใหม่ๆ ก็จะมีกล่องเคสชาร์จให้แบบนี้นะครับ กล่องเคสชาร์จให้แบบนี้ แต่ที่สำคัญก็คือว่าเวลาเราถอดไปชาร์จเนี่ยเราก็ใช้งานไม่ได้ แล้วเราก็ต้องรอให้แบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้มันเต็มแล้วเราถึงถอดออกมาใช้ได้ แต่ตัวนี้สามารถที่จะใช้ได้ทันที แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ ตอนนี้เป็นไมค์ของของกล้องนะ ตอนนี้ผมจะต่อตัวนี้เข้าไป นะครับ ตัวนี้เข้าไปเราลองฟังเสียงดู แต่ตัวนี้ก็ขอบอกว่ามันรับเสียงได้ดีมากเลยนะครับ เสียงรอบข้างเนี่ยก็จะมาแบบพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่ามันรับหน้าตรงได้ดีนะครับ รอบข้างเนี่ยจะตัดได้น่าจะสักประมาณนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านหลังรับรับได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในในส่วนตัวที่ผมผมคิดไว้นะ จากการที่ใช้มันเราลองดู ผมจะต่อเข้าไป ครับโอเค เรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้เสียงตัวนี้จาก Rode Video Mic Go ทู ไมค์ตัวนี้รับเสียงได้ดีมาก กรณีบางคนเอาไปทำอะไรฮะ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ ผมว่าใช้ได้ดีพอสมควรเลยนะครับ เสียงกุ๊บแก๊บกุ๊บแก๊บเดี๋ยวจะลอง ครับ ก็โอเคนะ เสียงเคาะคีย์บอร์ดได้ยินไหมอืม ตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าไมค์ตัวนี้ผมมองว่าผมผมชอบนะ เวลาผมเอาไปเก็บงานเก็บบรรยากาศเนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับ ไมค์ติดหัวกล้องแล้วก็ ถ่ายนะครับ แล้วก็เราต้องเอาเสียงบรรยากาศเนี่ยข้างนอกเนี่ยเข้ามาเนี่ยตัวนี้เก็บ เขาเรียกอะไรฮะไอเสียงที่มันเป็นแบบเสียงในย่านที่เราไม่ไม่ต้องการนะครับ เสียงรบกวนเนี่ยก็จะก็จะโดนตัดดีพอสมควรนะดีดีมากเลยแหละ แต่ไอเสียงที่ที่เป็นเสียงบรรยากาศรอบนอกนะครับ อาจจะเป็นเสียงกิจกรรมต่างๆ เสียงคนเสียงรถอะไรเนี่ยก็ตามสภาพครับ ถ้ามันอยู่ด้านข้างเนี่ยก็โดนก็มันก็จะช่วยตัดไปสักประมาณได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ที่โอเคและใช้ได้ดีพอสมควรนะครับ ส่วนไมค์ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับงบสักประมาณ สามพัน เนาะนะครับแล้วก็ไม่ซีเรียสในเรื่องของความเทอะทะของมันนะครับคุณภาพของเขาดีนะครับรับส่งได้ไกลด้วยลองดูนะครับเพื่อนๆเอามาเล่ากันเล่าให้กันฟังเฉยๆนะครับว่าผมใช้อะไรลองลองดูครับลองดู